เอา สวัสดีค่ะพี่น้อง ว่าแต่มาหอดเหี่ยวเสรถเฮาโหลดแหม ทายมานี้ โอ้ ตอนนี้อยู่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยค่ะพี่น้องกับภารกิจ วันหยุดของเฮามื้อนี้โอ้แดดดีแท้วะ แดดดีเป็นตานายเดินกว้างกว้างบ้านพักกะเลย อันนี้รถแนนวัญพร คุณชายมาเหี่ยวใช่แล้ว พี่น้องวันหยุดกับแดดดีๆแบบนี้ สิเฮ็ดหยังไปบ่ได้นอกจากการเอาชุดไปซัก ไปนำหาลังก่อน จอเพิ่นซ่อมจอด้วยนี่ ซ่อมจอซ่อมจอไม่ใช่ซ้อมจอ อยู่ไสน้ออันนี้เพิ่นลงลังให้ เฮ้ นี่ไง <laughs> ผู้ใดเอาลังออกมาไว้ให้วะ ชื่อเสือกเลยอยู่ อันนี้เป็นลังสุด ลังสุดของแนน แดดดีดีพี่น้อง มื้อนี้ยามเช้าโอ้คือแกยากแท้ ยามเช้าๆก็สิเอาสุดไปซักนี่สุดก็สิใส่ไว้ในถุงไว้จั่งซี้ เดี๋ยว มันต้องแบ่งไว้ใส่แต่ว่าเดี๋ยวพาย่างเบิ่ง บริเวณบ้านพักก่อนพี่น้อง แดดดีมากอากาศปลอดโปร่งเริ่ม ลังอยู่นอกพอดีมันออกมา ไม่หยังก็ว่านี่ ป๊าด วันหยุดแต่ว่าคนบ่หยุดพักหยุดผ่อนเลยสุดแหม พ่อแม่สุดใส่แม่นไว้ตั้งแต่เมื่อคืนหุ่นตีหนู โอ้ยอย่าว่าหันหลังดู สร้าง <laughs> นายหลาย ไม่หยังไงนี่ มีกุญแจมันติ
เดี๋ยวกับแม่พุ่นแหล้ว บ่เห็น
แม่เฮ็ดหยัง
ทางไหนผู้บ่เห็น
เฮ้ยบ่เห็นเราดอกวันหยุดเนาะ ยังรอมาทางพี่ก่อน บ่ยังบ่ได้เอาเดี๋ยวจังว่าเอามันอยู่นอกอยู่ ตอนแรกนึกว่ามันสิอยู่อั่นในในนะมาหน่อยตัวนั้นไปไสแล้ววะ ป้าย เอ บี อยู่หน้าห้อง อยู่หน้าห้องอัดค่ะ ว่านเสียงเฮาเพิ่น โอ้ยถือฝนอีบาปแท้ พาดกลับมาบ้านพักรอบนี้เขียวชะอุ่ม ฝนตกเด้แบนเออเติร์ดพร้อม กว้าง อยู่ทางนี้มีบ่ แม่เจ้าจะไปไสแล้ว เด้ <laughs> สวัสดีค่ะ จังว่าแดดดีดีมือเฮาหยุดพอดี อีหลามาเอาสุดไปซักแล้ว
โอ้โห
โอ้โหยัง <laughs> โอ้มาได้เสื้อผืนงามแท้
อันของแม่ติ๋ม
อืม
แม่ติ๋มซื้อให้
แม่แตนไปไสว่าซั่นลืมว่าบ่เห็นแม่แตนอยู่เรือนเลย
เอาพุ่นเด้เพิ่นหยอกหลานอยู่พุ่นเด้เพิ่นพากันไปเอาหลาน
โอ้
มาหอดหมู่บ้านพากันไปเอาหลาน
อ๋อว่าซั่นติ
อืม ไปเอาอีน้องขวัญแหม พุ่นพุ่นพุ่นนี่เฮือนพุ่น
อยู่ในเรือน เธอย่างเข้าไปเบิ่งแต่ในครัวติ โอ้ยบ่เห็นเราดอก บ่กล้าเข้าไปไกลพะนะ
อีแม่ต้มก๋วยจั๊บกินก๋วยจั๊บก่อนต้มหมอบักใหญ่เลยไปเบิ่งไปเบิ่ง
ปาด สั่งก๋วยจั๊บมากินว่างตีห้านี่แม่ นอนมาราธอนอีหลีเด้แม่ นอนตั้งแต่อัน หกโมงเช้าของมื้อวาน ตื่นมาจนว่าหกทุ่ม นอนคักนอนแน่พ่อบอกงานอีกสามเดือนเดิมว่า
<laughs> อัน
ฮะ
แมว แมวออกลูกใส่รถเด้อรถ
แมว อยู่ไส
สีชมพูน่ะ
เอาลูกมันอยู่ไสอยู่เทิงรถน่ะ
เอาลงมาแล้ว
เอาไว้ไปไว้ซะบัดนี้
อืมซื้อเอารถทะเบียนรถนั่น
คันชมพู่นี่
มีงานคันนั่น
ใส่
แต่ว่าอีแม่หันจำบ่ได้ว่าทะเบียนอีหยังเลข
อ่ะเดี๋ยวพลังการซุ่มแน่นมัน อำมหิตมาก พี่น้องแมวออกรถโอ้ย <laughs>
โอ้ย
บ่แม่น
ออกรถไปสั่น
พี่น้องแมวออกลูกใส่รถ นี่นี่นี่คันนี้ เอาตัวเดียวกันกับลูกเลย
ออกเมื่อคืนนี่เด้เมื่อวานนี่เมื่อวานเด็กน้อยเขาทำความสะอาดรถเขาล้างรถเขาเก็บลงมาปึ๊ด
มีเจ็ด อ่า มีเจ็ดมีเจ็ด นี่ล่ะพี่น้องตัวนี้ล่ะ
หนึ่งแปดเจ็ด นั่นนั่นนั่นที่กระเป๋า
ผู้ใดสิติดต่องานกับเบอร์โทรตามนี้ล่ะค่ะ ปาดพลังการซุ่มแม่ <laughs> แม่ออกจากโตแม่
สอง
ออกสองโต
เมียน
ปาด กินอย่างเดียว ไปบอกไปหาแม่เจ้า
เห็นมาเขาอยู่บ้านเขาก็เฮ็ดอยู่แนวกินนั่นเขามาบ้านเฮ็ดเลี้ยงเด็กน้อยอยู่
อืม ปาดมาเหลืองเหลื่อมหุ่งเฮืองดีแท้แม่
อืม
อ่อน เสือเพิ่นผืนงามบักคัก ไปย่างไป เฮาแม่สิไปไสมื้อนี่
เด็กน้อย อีแม่สิไปไสอีแม่ก็สิสิแล้วกุ๊กกุ๊กเกีย
ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ละติ
กุ๊กกุ๊กเกียอยู่นี่แหละที่ซักผ้าแล้วก็สิ
อะไรคือกุกกุกเกียเกีย
เออ
ล้างรถแล้วก็
เอาเด็กน้อยเฮาซักสุดแล้วติ
ซักแล้ว
เพิ่นเอาลังขึ้นยามใดบัดนี้
ก็สิมืดแลงพุ่นตัวลูก
มื้อแลงเออทัน แดดปานนี้
ล้างลูกอยู่ไส
อยู่นอกพอดี พี่กัญญาเพิ่นเอาลงให้สงสัยเพิ่นรู้อยู่เพราะว่าบอกเพิ่นไว้อยู่ว่าสิซักสุด เพิ่นเลยเอาออกมาไว้บ่ได้ให้ไผซัก
เอาเอาไปซักตามมันแดด
เอาเงินไปผูกแขนหลานพร้อม
อืม บ่ได้ถือเงินมามีแต่โอนเอาแล้ว
บ่
อือ
พุ่นละย่างไปเบิ่งหน้ามันดูเด็กน้อยสอง
โอนอยู่ใน
สีใด
เดือนจังไดจัง
สีพ่อหรือสีแม่
สีตอนนี้มันเป็นสีพออยู่
<laughs>
ตอนนี้มันเป็นสีพออยู่ว่าเป็นบัตรประชาชน
เออ เออสำเนาถูกต้อง
อืม
ไป อีแม่พาไปแน่ หรืออีแม่ไปเวียกติ
อีแม่จะสิมาปานบ่หุ้งไว้ถ่าเด็กน้อยแล้วสิ
โอ้เออสัน
ไปย่างไปโลดนั่นทางหูทางอยู่ตัว
ย่างไปแล้วก็ห้องกากใช่ด้วยเหร
อืม
อย่างพี่น้องวันนี้โอ้ย จังว่าเขียวอัน ดีแท้เนาะกลับมารอบนี้สันดอก บ้านพักเฮาดูชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำมากเลย นี่ละพี่น้องบรรยากาศเงียบสงบค่ะ ดีดีตัว โอ้ หมาก็ออกลูกแมวก็ออกลูก เดินกับกว้างกว้าง อย่า ต้นมะขาม โฮมมะขาม ย่างป่วนเปลี่ยนไปแถวนี้แหละ หยุดสองวันนะคะ